ค่ะ แต่เดิมทีพานิชไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิรศักดิ์ศรีวิพลนะครับ บุตรเขยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิริยะพานิชไทยค่ะ ตอนนี้จิตสูงเนินค่ะ ขอบคุณค่ะ คนที่5นะคะ
สวัสดีครับผมสิทธิพานิชไทยนะครับคนที่6นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคณะผู้บริหารจากเทศบาลเมืองสระแก้วนะครับ ยังไม่โสดครับ ขอบคุณครับ
หนูได้กินไก่
สวัสดีครับดาบตำรวจวินัท พานิชไทยน้องคนสุดท้องครับ
ครับผม นายสมศักดิ์จิตสูงเนินนะครับเป็นบุตรเขยนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ตัวแทนกล่าวขอบคุณให้ครูให้ เดี๋ยวพ่อเอามาถ่ายรูป